วันนี้เราจะมาเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ Google Sheets Template ให้มากขึ้นไปอีกโดยการแชร์กับเพื่อนร่วมงาน แชร์กับทีม หรือแชร์กับครอบครัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Content Creator ที่เราอาจจะมีทีมงานหลายคน หรือการทำ To Do List ที่อาจจะต้องแชร์กับครอบครัวเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันว่าแต่ละคนมีงานอะไรสำคัญจะต้องทำบ้าง ซึ่งวิธีการแชร์นั้นสามารถแชร์ได้ทั้งจากในแอปพลิเคชันบนมือถือ หรือแชร์ได้บนเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตก็ได้นะคะ เวลาเราจะแชร์เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะแชร์แบบระบุตัวตนเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเฉพาะอีเมลนี้อีเมลนั้นเท่านั้นที่จะใช้ได้เข้าถึงได้ หรือเราไม่ระบุตัวตนแต่เราอยากจะส่งให้ทุกคนที่ฉันส่งลิงก์ไปให้สามารถเข้าถึงไฟล์นี้ได้ เราสามารถเลือกแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเราเลือกแบบที่ทุกคนที่มีลิงก์ใช้งานได้เลย ไม่ต้องเชิญอะไรทั้งนั้นค่ะ แค่ส่งลิงก์ให้เขาไปนะคะ เขาก็สามารถเข้าใช้ไฟล์นั้นได้เลย มาดูวิธีการกันค่ะ มองหาปุ่มแชร์ รูปคนมีสัญลักษณ์รูปบวกนะคะ พื้นฐานเนี่ยเขาจะให้แชร์แบบที่ระบุตัวตน ก็คือระบุไปเลยว่าอีเมลไหนที่จะสามารถใช้งานไฟล์นี้ได้นะคะ นอกจากเข้าถึงได้แล้วเนี่ย เราต้องการให้เขาใช้งานไฟล์นี้ได้ในระดับไหน จะมาแค่ดูอย่างเดียว หรือให้คอมเมนต์ได้ด้วย หรือให้แก้ไขได้เหมือนกับตัวเราเลย เราต้องมากำหนดสิทธิ์เขาเลือก dropdown ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะมีตัวเลือกให้คุณเลือก สาม ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คืออ่านอย่างเดียว ระดับที่ สอง ก็คือเหมือนคนตรวจงานอะดูแล้วก็คอมเมนต์เฉยๆ แต่ถ้าต้องการจะให้แก้ไขได้ด้วย ก็ให้เลือก Editor Editor เนี่ยก็จะทำงานได้เหมือนกับเจ้าของไฟล์เลยเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าจะสามารถแก้ไขเพิ่มเติมเฉพาะในส่วนของข้อมูลในไฟล์เท่านั้น แต่ไม่สามารถกำหนดบทบาทหรือเปลี่ยนแปลงสิทธิ์คนอื่นได้นะคะ หลังจากกำหนดสิทธิ์แล้วกดส่งคำเชิญค่ะ ตัวคำเชิญเนี่ยมันจะส่งไปที่อีเมล แล้วก็ Google Drive ของเจ้าของอีเมลนั้นๆ ที่เราเชิญเขานะคะ สามารถเข้ามาในลิงก์นั้นเพื่อที่จะมาเข้าถึงไฟล์นั้นได้เลย ทีนี้อีกกรณีหนึ่งถ้าเราต้องการจะแชร์แบบทุกคนที่มีลิงก์ใช้งานได้หมดเลย โดยที่ไม่ต้องระบุอีเมล วิธีการก็คือกดมาที่รูปคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปุ่มแชร์นะคะ ทีนี้มาเลือกตัวเลือกค่ะ ปุ่ม สาม จุด เลือกจัดการการเข้าถึง เปลี่ยนสิทธิ์การเข้าถึงทั่วไปค่ะ จากจำกัดเนี่ยให้เปลี่ยนไปเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ และก็เช่นเดิมค่ะ เราระบุไปแล้วว่าทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้าถึงไฟล์นี้ได้ แต่เข้าถึงได้แล้วทำอะไรกับไฟล์นี้ได้บ้าง เราต้องไปกำหนดสิทธิ์ของเขาค่ะ จะเป็นผู้อ่านอย่างเดียว หรือผู้ที่แสดงความคิดเห็นได้ หรือคนที่แก้ไขไฟล์นี้ได้เหมือนกับเรานะคะ หลังจากนั้นก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการแชร์ลิงก์ กดที่ปุ่มแชร์ลิงก์นะคะ รูปครึ่งวงกลมมีขีดตรงกลาง กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์ไปที่คลิปบอร์ด คุณก็สามารถกดวางไปใน ไลน์ หรือในอีเมล เพื่อที่จะส่งให้คนอื่นในการเข้าถึงไฟล์ของคุณได้ตามสิทธิ์ที่คุณกำหนดนะคะ